เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบพระคุณ ข้อมูลจากสำนักงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ฟังจบแล้ว กรุณากด ซับสไครบ์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ภายในวัดใหญ่ชัยมงคล ตำบลคลองสวนพลู อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้จัดสร้างวิหารสมเด็จพระนเรศวรมหาราชขึ้น เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประชาชนจำนวนมากพากันไปกราบไหว้ พระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แน่นวัดใหญ่ชัยมงคล หลังจากได้ชมภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวร ตอนยุทธหัตถี โดยเชื่อมั่นว่า เมื่อมาขอพรจากท่านแล้ว จะทำให้ได้รับผลสำเร็จ และได้รับชัยชนะในทุกสิ่งที่เป็นอุปสรรค พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วัดใหญ่ชัยมงคล ก่อสร้างขึ้นแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมเด็จพระนเรศวร ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง ที่ทรงพระปรีชาสามารถ เป็นกษัตริย์ชาตินักรบ คนไทยในสมัยนั้น มีทั้งความสามัคคีปรองดอง รวมพลังกันต่อสู้กับข้าศึกพม่าอย่างไม่ห่วงชีวิต แต่ก็มีบางคน ที่เป็นไส้ศึกพม่า ทำให้กรุงศรีอยุธยา ต้องเพลียงพล้ำเสียทีแก่ทหารพม่า ประชาชนชาวไทย ให้ความเคารพศรัทธาต่อสมเด็จพระนเรศวรในพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่าน ปัจจุบัน จึงมีนักท่องเที่ยวมากมาย ที่เดินทางไปท่องเที่ยวที่วัดใหญ่ชัยมงคล เพื่อกราบสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายภายในวัดใหญ่ชัยมงคล เช่นพระพุทธชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคล ถือว่าเป็นวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมมามากที่สุดวัดหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จุดสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคล คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดในอยุธยา ภายในวัดใหญ่ชัยมงคล มีเจดีย์ชัยมงคล อนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงรบชนะมังกยอชวา พระมหาอุปราชของหงสาวดี ในครั้งนั้น พม่าได้ยกทัพเข้ามาในขอบขันธสีมา สมเด็จพระนเรศวร และสมเด็จพระเอกาทศรส ผู้เป็นพระอนุชา จึงได้นำทัพไปรับศึก และได้ขับช้างเข้าไปอยู่ในวงล้อมของข้าศึกที่คอยระดมยิงปืนเข้าใส่ โดยที่เหล่าแม่ทัพนายกองวิ่งตามพระองค์มาไม่ทัน พระองค์จึงประกาศด้วยพระสุรเสียงอันดังว่า พระเจ้าพี่ เราจะยืนอยู่ใหญ่ในร่มไม้เล่า เชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน ให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิด ภายหน้าไป ไม่มีกษัตริย์ที่จะได้ยุทธหัตถีแล้ว พระอุปราชของพม่าจึงใส่ช้างออกมากระทำยุทธหัตถีด้วยกัน ในการทำยุทธหัตถีครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงใช้พระแสงผลพาย ฟาดฟันพระอุปราชขาดตะพายแรง เมื่อกลับมาสู่พระนครแล้ว พระองค์ก็จะลงโทษเหล่าทหารที่ตามไปไม่ทัน ตอนกระทำศึกยุทธหัตถี ซึ่งตามกฎระเบียบแล้ว ต้องโทษถึงขั้นประหารชีวิต ช่วงเวลาที่รออาญา สมเด็จพระพนรัตน์ พระสังฆราชพร้อมด้วยพระสงฆ์ยี่สิบห้ารูป ได้ขอให้พระนเรศวร พระราชทานอภัยยกเว้นโทษให้กับทหารเหล่านั้น โดยให้เหตุผลว่า พระองค์เปรียบดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แวดล้อมด้วยหมู่มารก่อนที่จะตรัสรู้ เป็นการประกาศเกียรติและบารมีความกล้าหาญและเก่งกาจของพระองค์ให้ขจรกระจายไปทั่วแคว้นทั่วแผ่นดิน สมเด็จพระนเรศวรจึงโปรดให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และความมีน้ำพระทัยของพระองค์ ที่มีต่อเหล่าทหารเหล่านั้น และพระราชทานนามว่า เจดีย์ชัยมงคล สืบมาจนถึงปัจจุบัน สนใจลงโฆษณา YouTube Baanboon Channel ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า สี่ สี่ สอง ห้า